เมตตาภาวนา แผ่ใจไร้ขอบเขต สู่ความสุขแท้จริง ตามพุทธวจนะ
เมตตาภาวนา คือการแผ่จิตปรารถนาดีให้ผู้อื่นมีความสุข ปราศจากทุกภัย เป็นหลักธรรมสำคัญที่พระพุทธองค์ทรงสอนเพื่อความสงบเย็น
พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า การเจริญเมตตาเป็นภาวนาที่ละอกุศลจิต และนำมาซึ่งอานิสงส์อันมากมาย ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
เริ่มต้นด้วยการแผ่เมตตาให้แก่ตนเอง ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นสุข พ้นจากทุกข์และภัยทั้งปวง นี่คือพื้นฐานสำคัญ สู่การแผ่เมตตาให้ผู้อื่น
จากนั้นน้อมจิตแผ่เมตตาไปยังบุคคลอันเป็นที่รัก เช่น พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ขอให้พวกเขาจงเป็นสุข พ้นจากทุกภัยทั้งปวง
ขยายเมตตาออกไปสู่บุคคลที่เป็นกลาง ไม่สนิทสนม และแม้กระทั่งผู้ที่เราไม่ชอบหน้า ขอให้เขาเหล่านั้นจงเป็นสุข พ้นจากความทุกข์
ต่อไป คือการแผ่เมตตาไปในทิศทั้งสี่ สู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ สัตว์ที่มองเห็นและมองไม่เห็น โดยไม่จำกัดขอบเขต
จิตที่แผ่เมตตาจนไม่มีประมาณ ย่อมเป็นจิตที่สงบ เย็น ไม่ผูกพยาบาท เปรียบดุจแม่น้ำที่ไม่เคยแห้งเหือด หล่อเลี้ยงทุกชีวิต
อานิสงส์ของเมตตาภาวนา คือนอนหลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข ไม่ฝันร้าย เป็นที่รักของมนุษย์และอมนุษย์ และมีสิริโฉมผ่องใส
การเจริญเมตตาเช่นนี้ สั่งสมบ่อยๆ จะทำให้ชีวิตเราเปี่ยมสุข ปลอดภัยจากภยันตราย และนำไปสู่ความหลุดพ้นจากทุกข์ได้ในที่สุด